สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้หม่ำจังกับคุณแม่ตุ๊กตาครับ พามาทำทานนี่ครับเป็น กุ้งทอดกรอบนะครับ ซอสมะขามเปียกนะครับ เราใช้กุ้งขาวนะครับนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชุบกับแป้งทอดกรอบนะฮะแล้วก็เกล็ดขนมปังด้วยนะครับ ก็มีส่วนผสมหลักๆครับมะขามเปียกนะครับ แล้วก็หอมใหญ่นะครับ ต้นหอม น้ำตาลปี๊บนะฮะเดี๋ยวเราจะซอยนี่เราจะเจียวครับหอมแดงครับโรยหน้านะครับ อร่อยๆแล้วก็ มีเพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นยาวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็มาเจียวหอมแดงของเราก่อนครับ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะใช้วิธีเจียวหอมแดงที่เราแบบทำไก่ทอดหาดใหญ่ก็ได้นะ คือใส่แป้งทอดกรอบลงไปเคลือบเขาหน่อยนะครับ แต่อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่นะครับ ก็รอสักหน่อยครับ เพราะว่าน้ำเขาเริ่มคายตัวออกมาครับ
ไม่
นะครับ เหลืองได้ที่แล้วครับ เราเอาขึ้นได้เลยครับ นะครับ เรามาทำตัวกุ้งเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ ชุบแป้งนะฮะ ชุบแป้ง ชุบไข่ ชุบแป้ง ชุบเกล็ดขนมปังนะครับ เดี๋ยวแป้งนี้เราแป้งทอดกรอบเราก็ใส่น้ำเย็นลงไปครับ แล้วเดี๋ยวคนผสมให้เข้ากันก่อนครับ นี่ครับ ใส่น้ำเย็นนะครับ คนให้ละลายนะครับ เดี๋ยวผมใส่ เพิ่มรสชาตินิดนึง เติมเกลือลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นะครับ เราก็ เอากุ้งของเรานะครับ ชุบแป้งก่อนนะครับ แล้วก็ชุบไข่ครับ ไปที่แป้งอีกรอบครับ แล้วก็มา ชุบเกล็ดขนมปังนะครับ นี่เราก็จะได้ ประมาณแบบนี้นะ นะครับ ทำทุกตัวเลยนะครับ นะครับ มาทอดกุ้งกันครับ เดี๋ยวตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงครับ พอกระทะร้อนแล้วก็ใส่กุ้งของเราลงไปได้เลยนะครับ นะครับ ทอดให้แป้งเหลืองกรอบนะครับ พอได้ที่แล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ นะครับ พอเราได้กุ้งทอดกรอบเหลืองน่ารับประทานนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทำซอสมะขามกันครับ ตั้งไฟครับ ใส่น้ำมันรอกระทะร้อนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ครับ ลงไปเลยครับ ผัดหอมใหญ่ให้สุกนะครับ ให้เขาใสๆนะครับ นิ่มๆ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกครับ เติมน้ำลงไปสักหน่อยครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ รสหวานตัดรสเปรี้ยวนะฮะ จะได้อร่อยอร่อย ผัดให้เข้ากันนะครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาลงไปครับ นะครับ ผัดจนให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากับน้ำมะขามเปียกนะครับ เติมน้ำปลาลงไปนะครับ รสชาตินี่เราเราชิมนะครับ ว่าถูกปากของเราหรือยัง ชิมดูซะหน่อยครับ พอรสชาติได้ที่ฮะ เราใส่ต้นหอมลงไปครับ หั่นเป็นท่อนๆประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ เพิ่มสีสันความสวยงาม ผัดให้เข้ากันครับ เราใส่ต้นหอมที่หลังนะฮะ เพราะว่าสีเขาจะยังสดอยู่นะฮะ พอผัดเข้ากันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปตัก ราดเจ้ากุ้งชุบแป้งทอดของเรากันครับ นะครับ เรามาราด กุ้งทอดของเรากันครับ น่าทานไหมฮะ ร้อนๆเลยนะครับ แค่นี้เองครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ กุ้งทอดซอสมะขามเปียกของเรานะครับ เดี๋ยวเราโรยด้วยตัวหอมแดงเจียวนะฮะ ที่เราเจียวไว้ตั้งแต่แรกซะหน่อยครับ น่าทานมากๆครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปกินกันแล้วครับ เมนูง่ายๆนะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กันด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ